Today I'm at the care home visiting my oldest fan.
เอาจริงดิ สาวดาว OnlyFans ชวนคุณปู่วัย แปดสิบสอง มาทำคอนเทนต์ สิบแปด บวก เมื่อฉันบอกว่าฉันไม่รังเกียจผู้ชายไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือขนาดเท่าไหน ฉันหมายความแบบนั้นจริงๆ คุณปู่และเพื่อนๆเองก็ยิ้มปากฉีกเลยละค่ะ และหากย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่ลิลลี่จะไปที่บ้านพักคนชรานะคะ เธอได้โพสต์ข้อความใน TikTok ค่ะว่า เธอเนี่ยต้องการตอบแทนสังคม และกำลังมองหาผู้ชายที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อเข้าร่วมงานการกุศลกับเธอนอกจากนั้นค่ะเธอก็ยังบอกว่าเธอเนี่ยสนับสนุนสุภาพบุรุษสูงวัย ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านพักคนชรา หรือคนสูงวัยที่มองหาเพียงความสนุกสนาน หากว่าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมกับเธอเนี่ยก็สามารถเข้ามาทัก ดี เอ็ม กันได้ โดยเธอนะคะกล่าวว่าฉันอยากทำงานการกุศลบ้างในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ ใครก็ตามที่อยู่ในบ้านพักคนชราสามารถติดต่อฉันได้ ฉันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมทำแม้กระทั่งผู้ชายที่อาจจะเป็นคุณปู่หรือพี่ชายของฉัน เธอประกาศอย่างไม่ใส่ใจในโพสต์โซเชียลมีเดียหลายรายการเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ก็คงจะเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะคะที่แปลกมากๆ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการที่จะชวนคุณปู่วัย แปดสิบ บวก มาทำคอนเทนต์สุดสยิวแบบนี้มันจะไหวไหม หรือว่ามันจะมีแรงทำไหมยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ